วันนี้ให้เล่นข้าวสายรุ้งนะคะ ตักเลย ดีแม่ปุ๋ยได้ที่ตักมา อันนี้นะคะ เป็น3ขนาด เล็กกลางใหญ่นะคะ 20 บาทก็เลยมาให้เขาตัก และเอา ABC ไปใส่ด้วยนะคะ คุ้นเคยกับตัวอักษรนะคะ ยิ้มยิ้มนั่งตรงนั้นค่ะลูก
โอ้ย น่าแต่ง
ตัวอะไรเอ่ยหยิบตัวอะไรบ้างบอกคุณแม่ด้วยนะ
โอ้ก่อน มันเป็นของขวัญจากเรื่องนี้ อันนี้เป็นของขวัญจากเรื่องนี้นะคะ
อ๋อ
นะคะ อันนี้นะคะนี้เลยนะคะ
เล่นกันเพลินเลยนะคะ โอ้หนูยิ้มตกแต่งหน้าเค้กเหรอคะ ใช่ไหมคะ
น่าเสียค่ะ
อ๋อ
เสียงดัก ข้าวสารนี้ อันไหนที่ไม่มีก็ต่อให้
เหรอคะ ตอนนี้หนูยิ้มกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำขนมเค้กค่ะ
แล้วตกแต่งเอาตัวอะไรบ้างไปตกแต่ง อันนี้ตัวอะไรนะเมื่อกี้บอกคุณแม่
แบะ
บีบ
แบะ
ค่ะ
ก็ใช้ขนมเค้กอีกนะคะ
ส่วนหนูแย้มบ้าง โอ้โห หนูแย้มตกแต่งแล้วเหรอ เอาตัวอะไรบ้างคะตกแต่ง พี่
อุ้ย
เจ หนูแย้มอยู่เจ
อาเบล่า
ใช่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้
อันไหน G G
ตีก
good
โอด ต้องทำให้ตรงช่องเลย
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นรถปฐมปูน
อ๋อรถผสมปูนค่ะค่ะค่ะ
รถผสมปูนทำขนมเค้ก
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
จะทำรถผสมปูนทำขนมเค้ก
แล้วแต่เลยค่ะ ชอบไหมคะอันนี้ชอบไหมคะ ยิ้มแย้มชอบกิจกรรมนี้ไหมคะ ชอบเลยยักษ์ เดี๋ยวมาดูกันนะคะข้าวสายรุ้งที่ยิ้มตักใส่ ที่แม่ปุ๋ยทำได้นานแล้วนะคะเก็บไว้ อย่างดีก็เลยเล่นได้หลายครั้งนะคะเล่นได้ตลอด ดีค่ะ